อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วก็จะหลับละ
อ่ะ
ต้องต่ออ่ะ
นะต้องดูให้จบเกม
ต้องดูให้จบเกมอ่ะโอ้
สุดท้ายก็เฮนะ
เอเพราะหลังจากนั้นครึ่งหลังทำประตูกันไม่ได้ไทยก็คว้าแชมป์สิครับอาเซียนคัพนะฮะคุณผู้ชมครับอู้เมื่อวานนี้ใครได้ดูนี่นะ
เอ อ อืม
ลุ้นกันยิ่งกว่าหวยอีกคุณนะ
แหมก็สูสีอยู่
เพราะรอบแรกที่ไปเจอเขาอะกับเวียดนามอะนะเสมอ สองสอง
เช้ามา
แล้วเราก็ต้องมาเตะเนี่ยครั้งเนี้ยเราได้เปรียบกว่า
ในบ้าน
เออถ้าได้หนึ่งประตูนี่ก็หวานหมูละ
อ่า
เขาต้องทำตั้งสองประตูนะกว่าจะขึ้นนำเราได้กว่าจะชนะได้แต่สุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ในครึ่งหลังก็เนี่ยนะครับเฉลิมฉลองกันแล้วไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับถือธงถือถ้วยฮะ
เออ ค่ะ
นี
ชนะทำอะไรก็ได้แล้วล่ะ
่
แล้วในบ้านอีกต่างหาก
นะ โอ
มาดาม้แป้งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวๆนั้นแหละ
<laughs> กลมกลืนมากเลย
กลมกลืนกลมกลืน
เออ แต่ว่าเรานี่ก็เรียกว่าครั้งที่แล้วเราก็ได้แชมป์ไง
ใช่
เออเขาเรียกรักษาแชมป์
สมัยที่เจ็ดแล้วรอบนี้
อืม
นี่ฮะ อาเซียนคัพครับทีมชาติไทยครับนี่ก็จะเมื่อกี้ก็จะเห็นนะถ้าซูมไปใกล้ๆจะเห็นว่าธีราทรบุญมาทันนะกัปตันทีมชาติไทยชูถ้วยฟุตบอลอาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่
เออ
หลังเปิดบ้านเอาชนะเวียดนามหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นประตูชัยของธีราทรบุญมาทันนั่นแหละครับทำให้สองนัดสกอร์รวม
ค่ะ
สามสอง ป้องกันแชมป์อาเซียนคัพเอาไว้ได้โอ้จากแข่งทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนะเราได้สมัยที่เจ็ดอะ การชูชูถ้วยจะเรียกคุณแป้งไง
เออโยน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 คุณแป้ง
เอ อ
มาดามแป้งก็ลอยเลยจ้า
ดูตัวเล็กตัวเบาเลยนะอืม
ใช่ โอ้แต่นำทัพกีฬาชาติไทยนี่ โอ้โห ประสบความสำเร็จนะ
จริงๆ
อืม
โอ้แกทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอะ แล้วแกบอกว่ามาถึงวันนี้นะเราทำสำเร็จนะเพราะทุกคนเลย
เออ ค่ะ
หลังจบเกมมาดามแป้งได้กล่าวขอบคุณทีมนักกีฬาชุดนี้ทั้ง ยี่สิบสาม คนพร้อมทีมสตาฟโค้ชนี่ลืมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เบื้องหลังนี่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะฮะ
โดยเฉพาะวิ่งเก็บบอลนะเนาะ
เออนะขอบคุณแฟนบอลทุกคนอันนี้ก็ตัว support อย่างดี
เออ
แล้วก็ตั๋วทีมชาติไทยน่ะขายหมด สองหมื่น ใบเลยนะ
เอาแน่นอนเนาะ เล่นในบ้านแล้วแบบนัดชิงแชมป์อ่ะ
แล้วรอบๆสนามเขาจัดอีเวนต์คนไม่ได้เข้าไปดูดูข้างนอกก็ยังดี
เออ
มีจอเล็กจอน้อยนั่งเฮกันกรี๊ดกันยิ่งกว่าในสนามอีก
อืม
แล้วเงินรางวัลอัดฉีดเนี่ยคุณนะตั้งแต่รอบรองชนะเลิศได้ไปห้าล้านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอัดฉีดอีกห้าล้านแมตช์นี้อัดฉีดอีกสิบล้านทั้งหมดก็ยี่สิบล้าน
อืม เห็นมาดามแป้งก็ให้ไปด้วยเนาะเออ
ใช่ แล้วก็ได้เงินรางวัลแชมป์จาก F เอ เอฟ เอฟ ประมาณอีกสิบล้านบาท
สาม
รวมก็สามสิบล้านนี่ยังไม่นับรวมเจ้าอื่นอีกนะที่จะให้มาตามหลังเป็นการแบบขอบคุณ
เออเออ
thank you สปอนเซอร์อะไรเงี้ย
ใช่ คือความสุขของคนไทยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กีฬานี่แหละนะ
ใช่
เป็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชาติ
คือปกติเราจะเชียร์บอลนอกซึ่งแต่ละทีมน่ะมันก็จะมี เอฟ ซี ของทีมนั้นแต่นี่คือทั้งประเทศอ่ะเชียร์ใครล่ะ
ใช่ อืม
ก็ไทยแลนด์เนี่ยสิ
เอ๊ะ ตอนที่พี่ไปเอ่อเวียดนามนี่พี่เชียร์อะไรอ่ะ
เวียดนาม เอาตอนนั้นตอนนั้นไทยตอนนั้นเวียดนามกับอินโด
อ๋อ พี่เลยเชียร์เวียดนาม
เชียร์เวียดนาม
จะได้เอาแบบสูสีหน่อยดีกรีให้มันแบบสูสีกันนิดนึงเอาเวียดนามมาแข่งกับไทย
เออ ใช่เวียดนามก็ไม่ธรรมดานะคุณ
ไม่ธรรมดา
อีเวนต์ประเทศเขาเนี่ยนะถนนถนนแทบจะหยุดปิด แล้วก็ให้ทุกคนนั่งเชียร์บอลกับจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่อะ
เออ
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคุณอีเวนต์เริ่มแล้วอ่ะ
เออทำเป็นเล่นไปพี่เหงียนของเรานี่ระดับฟีฟ่ามากกว่าไทยนะ
เออ
อ่าเพราะเขาเตะบ่อยกว่าเรา
ใช่
<laughs> นัดกระชับมุกกระชับมีเขาเตะบ่อยมาก
ของเราเนี่ยตำแหน่งนี้รู้สึกประมาณร้อยกว่านะร้อยต้นๆแต่ของเขานี่คือต่ำร้อยนะ
เออ เออ อ่ะได้
เออ
อ่ะได้อยู่ได้อยู่เท่ากับได้เนี่ยแหละเรามาดูรางวัลกันดีกว่าค่ะรางวัลส่วนบุคคลก็จะมีเจ้ามุ้ยค่ะธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยคว้ารางวัลดาวซันโวร่วมกับพี่เหงียนของเรานะเหงียนเทียนลินค่ะ ยิงไปหกประตูเท่ากันนะคะส่วนอุ้มธีรทรบุญมาทันนะคะคว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปนะผู้จัดการทีมเนาะเขาเรียกว่ากัปตันทีมของเราอ่ะทีนี้เราก็มาดูก่อนเกม
ทัพช้างศึกนะครับ
แฟนบอลเวียดนามแฟนบอลไทยร้องเล่นเต้นกันโอ้โหสุดฤทธิ์
วันนี้
อันนี้เวียดนามฮะ
จะ นำถ้วยนะครับกลับมา
สนุกสนานมากพี่
โอ้เขาเชียร์กันมันมากอ่ะ
เป็นแชมป์อีกสมัยหรือไม่นะครับ
ใช่เขาดูแบบกระชับมิตรเขาดูแบบเป็นเพื่อนกันน่ะเออ ดูเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะคะไม่มีตีกันนอกเกมไม่มีมาซัดกันไม่ใช่ว่าแพ้แล้วมาซัดกันไม่มีนะ
ใช่ ใช่
หลังเกมอย่างที่เห็นนะคะมีมุมน่ารักเป็นผู้แพ้ที่ดีด้วย
เออ
เออเพราะเป็นฝ่ายมอบถ้วยรางวัลจำลองนี่ให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยมีภาพเนาะ
เออ
เนี่ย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 
ที่นอกสนามเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีรายงานว่าราคาบัตรเข้าชมถูกเอามาขายต่อหน้าสนามเมื่อวานนี้ราคาพุ่งไปเกือบหกเท่าเลยนะพี่
อืม ซื้อมาขายต่อไงเหรอ
ใช่โดยเฉพาะโซน ดับเบิลยู ฝั่งที่มีหลังคา
แอบแอบไม่ได้ไปละติดงาน
อืม
ขายไปอะไร
สามพันห้า
ต้องไม่เกินสองต่อสองนะครับถ้าผลออกมา
อืมอยากติดงานบ้างจังจากหกร้อยพุ่งไป สามพันห้าร้อย จ้ะเออส่วนโซน E นะจาก สี่ร้อยห้าสิบ พุ่งไป สองพัน โซน S ถึง N สองร้อยห้าสิบ พุ่งไป หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมคือบอลมันมีราคาของมันไง
เออ
คนก็อยากไปดูตั๋วก็เลยขายแบบอัพราคาได้แต่จริงๆผิดกฎหมายนะ
อืมเราก็ชินเจ้าเขาก็มาสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ก่อนกลับก็ลาก่อน bye bye แล้วก็อะไรกำเอิญอย่างเงี้ย
เออแต่บอลอาเซียนก็ดีอย่างหนึ่งทำให้เราดูแบบนัดชิงได้สองเกมอ่ะเออบอลอื่นไม่มีลีกอื่นไม่มีเลยนะ <laughs> มีอาเซียนในเย้ากับเยือน
เนาะ เออ แล้วเตะไวด้วยทุ่มครึ่งเตะแล้วอ่ะ
เออเราได้ดู
เออ
แข่ง
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด